นี่ครับผม จะไปเสียเวลาปั๊มให้เมื่อยมือ เหมือนกระบอกฉีดโฟมรุ่นเก่าๆทำไม <laughs> นี่ ทีนี้ล้างรถครับวันหยุดวันหยุดสนุกสนานแล้วในครอบครัวแล้วผม ไม่ต้องมาเมื่อยแล้ว นี่นะ เพียงแค่ชาร์จแบตมาครับผม แล้วก็มาผสมน้ำยา นี่ที่ใช้ในคลิปนี้อย่างที่บอกเลยครับ แค่น้ำยาล้างจานธรรมดาปกติที่มีกันอยู่ทุกบ้านอยู่แล้วนะ <laughs> ดูดิ โอ้โหโฟมเขา โอเคเลยอ่ะ เนื้อโฟมละเอียด ทำโฟมได้ดีครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเมื่อยใช้มือปั๊มแบบ กระบอกฉีดโฟมรุ่นเก่าๆที่ผมเคยใช้งานกว่าจะล้างรถเสร็จ <laughs> ปั๊มกันจนกล้ามขึ้นเลยอ่ะขยับมาอีกทีครับผม นี่อ่ะ โอ้โหทีนี้สบายครับเรื่องล้างรถก็เป็นเรื่องสนุกแล้วทีนี้นะ โอ้โหเนื้อโฟมเขาครับ นี่ดูดิ นี่ครับผม จะไปเสียเวลาปั๊มให้เมื่อยมือเหมือนกระบอกฉีดโฟมรุ่นเก่าๆทำไม <laughs> นี่ ทีนี้ล้างรถครับวันหยุดวันหยุดสนุกสนานแล้วในครอบครัวแล้วผมไม่ต้องมาเมื่อยแล้ว นี่ไง นี่ขนาดผมใช้แค่น้ำยาล้างจานธรรมดาปกติทั่วไปนะครับถ้าเป็นน้ำยาล้างรถแชมพูล้างรถอะไรก็ปกติได้เลยนะผมใช้ได้เลยทำโฟมได้คำแนะนำเพิ่มเติมเมื่อใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้งอย่าลืมกดวาล์วระบายแรงดันตัวนี้ออกด้วยครับ ไม่แนะนำให้มีทิ้งแรงดันสะสมคาตัวเครื่องเขาไว้นานๆครับใช้งานเสร็จแล้วพูดง่ายๆเลยก็กดปุ่มตัวเนี้ย ระบายแรงดันออกฟังเสียงนะผม นี่ครับก็กดค้างไว้จนแรงดันเขาระบายออกไปหมดแล้วนะครับทีนี้ของและอุปกรณ์ก็อยู่กับเราได้นานๆนะครับ ระบายแรงดันออกไปแล้ว ก็ต้องรอปั๊มใหม่หน่อยนะครับเมื่อเรากลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง นี่แรกๆเขาก็จะพุ่งออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ เมื่อแรงดันเขาได้คงที่แล้ว เขาจะกระจายโฟมได้สวย นะครับปั๊มแรกๆแรงดันยังไม่ยังไม่เต็มที่ นี่ อ๋อเนาะ โอเคครับสำหรับการทำโฟมเขา ขอบคุณมากผมสวัสดีครับ